ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับ ตำราในส่วนของโหราศาสตร์โบราณนะครับแล้วก็ตำราหัตถลักษณ์หัตถศาสตร์นี่แหละก็จะเป็นการพยากรณ์นะครับสัญลักษณ์นะครับที่ลายมือนะครับ การพินิจวิเคราะห์นะครับเรื่องของตำราโหราศาสตร์นะครับก็จะเป็นถือว่าเป็น ตำรานะครับเก่าแก่โบราณนะครับที่มีมาตั้งแต่ เป็นร้อยปีนะครับลักษณะตำรานี้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับมาเข้าสู่ตำราโหราศาสตร์โบราณนะครับ แล้วก็หัตถลักษณ์หัตถศาสตร์สัญลักษณ์ที่ลายมือของเรานะครับวันนี้นะครับเขาเรียกว่าสัญลักษณ์ ตรีศูลนะครับ สัญลักษณ์ตรีศูลนะครับเกิดขึ้นที่เนินพฤหัสนะครับ สัญลักษณ์นี้นะครับก็ด้านปลายของเส้นใจหรือเส้นจิตใจเนี่ยแตกเป็นตรีศูลนะครับ ก็เป็นเหมือนช้อนส้อมเนี่ยนะครับตรีศูลก็คือเป็นอาวุธนะครับของพระศิวะ นะครับอาวุธประจำกายนะครับของพระศิวะเทพเจ้าฮินดูนั่นเองนะครับก็ ถามว่าขึ้นตรงไหนเนี่ยขึ้นตรงเนินไหนถือว่าดีเนินนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเนินพฤหัส เนินเสาร์เนินอาทิตย์นะครับหรือเนินพุธถือว่าดีหมดนะครับสัญลักษณ์ตรีศูล เป็นเครื่องหมายนะครับหรือสัญลักษณ์ของพระศิวะนะครับ ทีนี้มาดู นะครับ เส้นหลักก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าสู่บท การพยากรณ์นะครับเส้นหลักของเราก็จะมีอยู่3เส้นนะครับ มีเส้นชีวิตนะครับเส้นสมองเส้นใจหรือเส้นจิตใจนะครับก่อนอื่นมาดูเส้นชีวิตก่อนนะครับเส้นชีวิตจุดกำเนิดของเส้นนะครับอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับลากผ่านลงมา ลักษณะนี้เขาเรียกว่าเส้นชีวิตนะครับเส้นชีวิตที่ดี ก็เหมือนกับที่ผมวาดนะครับเส้นชีวิตที่ดี ไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่นะครับถือว่าดีนะครับเส้นชีวิต ทีนี้เส้นชีวิตที่บ่งบอกถึงอายุยืนยาวเป็นยังไงนะครับ เส้นชีวิตที่บ่งบอกถึงอายุยืนยาวก็เป็นลักษณะนี้แหละนะครับก็จะยาวมาจนถึงข้อมือ นะครับลักษณะเส้นชีวิตที่ดีก็คือ ไม่ขาดไม่เป็นเกาะนะครับแล้วก็ยืนยาว ถ้ายาววันนี้หมายถึงอายุยืนยาวนะครับเพราะว่าจุดเริ่มต้นจนถึงสิ้นสุดนี่70นะครับอันนี้ก็คือมีอายุมากกว่า70นะครับ ทีนี้ถ้าเส้นชีวิตไม่ดีเป็นยังไงเส้นชีวิตที่ไม่ดีก็จะมีเส้นตัดขวาง ตัดขวางก็จะเกี่ยวกับเรื่องของอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้น หรือลักษณะเส้นชีวิตนะครับที่เป็นเกาะที่เกิดขึ้นในเส้นชีวิตนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ มีโอกาสนะครับที่จะ มีโรคมีภัยเนี่ยโรคเกี่ยวกับระบบลำไส้กรวยไตต่างๆหรือ เรียกว่าโรคเกี่ยวกับระบบช่วงท้องนะครับแล้วกันนะครับไม่ดี หรือลักษณะเส้นที่วิ่งมาแล้วก็ขาด ขาดก็คือเส้นที่ไม่ต่อกันเนี่ยนะครับตามตำรับตำรานะครับเส้นที่ขาดไม่ต่อกันนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ มีโอกาสนะครับที่จะ นะครับ เรื่องของ อุบัติเหตุนะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ เรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะครับ ทีนี้เส้น ต่อมานะครับ เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นสมอง เส้นสมองตามตำรับตำราเนี่ยยิ่งยาวยิ่งดีนะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ ปฏิภาณไหวพริบความเฉลียวฉลาดดีนะครับ เส้นสมอง แต่ว่าจะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะเหมือนกันนะครับ ทีนี้เส้นที่เราจะมาพยากรณ์วันนี้ก็จะเป็นเส้น นะครับ ปลายเส้นใจหรือเส้นจิตใจเนี่ยแตกเป็นสัญลักษณ์ตรีศูล เกิดขึ้นที่เนินคุณธรรมนะครับหรือเนินพฤหัส เนินแห่งอำนาจวาสนาบารมีนะครับ ใครมีก็จะถือว่าดีนะครับ เนินนี้ ทีนี้สัญลักษณ์ตรีศูลเนี่ย นะครับ ตามตำรับตำราเนี่ย ก็เป็น อาวุธประจำกายนะครับของพระศิวะนะครับ เทพเจ้าฮินดูนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่มงคลนะครับ ข้อที่1เขาบอกว่าใครมีสัญลักษณ์ตรีศูลนะครับที่เนินพฤหัสนะครับ ก็จะ เป็นบุคคลที่มีความรู้นะครับ ความสามารถนะครับ ของตัวเองนะครับ หรือมีศาสตร์นะครับ มีศาสตร์และศิลป์หรือสามารถที่จะนะครับใช้ชีวิตนะครับ สามารถที่จะ เขียนเป็นหนังสือได้เอาง่ายๆก็คือ มีศาสตร์ความรู้เป็นของตัวเองนะครับทำอะไรก็แตกฉานนะครับทุกด้านนะครับ ข้อที่2นะครับเขาเรียกว่า มีความเป็นผู้นำสูงนะครับ ลักษณะคนลักษณะตรีศูลอย่างนี้นะครับ ชอบศึกษาค้นคว้าชอบเป็นผู้นำคนนะครับ ข้อที่3ก็บอกว่าเป็นบุคคลที่นะครับมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะครับ มีจินตนาการ สร้าง สิ่งต่างๆนะครับ ให้มีความเจริญก้าวหน้านะครับ ข้อที่4นะครับ ก็จะมีเรื่องของความ มั่นคงทางด้านการเงินนะครับ ถือว่าเป็นบุคคลที่มีนะครับ เงินมีทองนะครับ หรือมีความมั่นคงนะครับ ทางด้านการเงินดีนะครับ ข้อที่4ข้อที่5นะครับก็บอกว่าคู่ครองนะครับ ก็จะช่วยสร้างนะครับ ช่วยสร้างช่วยเขาเรียก เป็นแรงผลักดันนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ คู่ครองนะครับทำให้เรา มีความสำเร็จนะครับ และก็ร่ำรวยนะครับ ประสบผลสำเร็จนะครับ เรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงิน นะครับ หรือ ภาวะความเป็นผู้นำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องหมายตรีศูลนะครับ เนินพฤหัสนะครับ หรือ เส้นที่เกิดจากเส้นใจนี่แหละนะครับ ปลายเส้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตำรับตำรายนะครับโหราศาสตร์โบราณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ